สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ด จาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตรหลัก ร้อยบนนะครับหลักร้อยบนงวดที่แล้วนะครับจำนวนสามสูตรก็ เหลืออยู่สองสูตรนะครับที่ยังเดินนะก็มาดูข้อมูลนะครับสองสูตรที่เหลือกันนะครับ งวดที่แล้วหลักร้อยบนสูตรนี้ได้แปดหกสามนะครับสูตรนี้ได้สามห้าแปดนะครับ ตัวที่ชนกันนะครับในหลักร้อยบนในงวดที่ผ่านมานะครับสามกับแปดนะครับ งวดที่แล้วผมเลือกแปดนะ เสียดายนะครับหลักสิบก็มาหกนะแล้วก็หลักหน่วยก็มาหนึ่งนะครับ อ่า จับไม่ไม่ถูกนะครับในงวดที่ผ่านมาตัวเด่นไม่มานะครับมาตัวรองนะ ตัวเด่นไม่มามาตัวรองนะครับ ส่วนหลักร้อยนั้นมาตัวเด่นนะครับที่สามกับแปดนะครับเลือกถูกนะหลักร้อยนะครับส่วนหลักสิบนั้น หก สอง หก สามนะครับให้เป็นตัว กันนั่นเองนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับส่วนหกหนึ่งนั้น น่าเสียดายนะครับในชุดเต็มมานะครับส่วนชุดรองนั้นก็ อ่ะหลุดกันไปนะครับก็ มาดูงวดใหม่กันต่อเลยดีกว่านะครับพร่ำเพรื่อไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ มาดูข้อมูลหลักร้อยบนนะครับใน สูตรที่หนึ่งนะครับอ่ะข้อมูลก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็น ของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่มีผลนะครับใดๆต่อการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับ การคิดและก็คำนวณตัวเลขเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นเท่านั้นดังนั้นขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลแล้วก็เลือกตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ มาดูหลักร้อยบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักร้อยนะครับจำนวนสองครั้งนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้ง ที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับสามบวกสามเท่ากับหกนะครับสี่บวกอ่าสองบวกสองได้เท่ากับสี่นะครับ งวดแรกหกบวกศูนย์เท่ากับหกนะครับหกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเก้านะครับได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าคงที่ได้หกนะครับงวดแรกได้เก้าหนึ่งหกรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกศูนย์สามนะครับหลักร้อยบนเข้าที่เลขหกนะครับ ต่อมางวดที่สองนะครับ สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับสามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่ได้สิบนะครับสามตัวบนออกห้า สาม แปดเข้าที่เลขห้าหลักร้อยบนเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะครับ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ อาโทษทีหกบวกห้าคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับสามตัวบนออกสี่ สอง สองเข้าที่เลขสี่หลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมาแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า สามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์เข้าที่เลขสองหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมากันเลยนะครับ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสอง สามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ดเข้าที่เจ็ดหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมาสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ด โทษทีนะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสามได้เท่ากับ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับสามตัวบนออกสองเจ็ดสองเข้าที่เลขสองหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้าเข้าที่เลขห้าหลักร้อยบน งวดต่อมานะครับ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่นะครับสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกห้าคงที่ได้เก้า สามตัวบนออกเก้าเจ็ดสองนะครับเข้าที่เลขเก้าหลักร้อยบน อ่างวดที่ผ่านมานะครับแปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบหก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสามนะครับสามตัวบนออกศูนย์ห้าสี่ อ่ะโทษทีนะครับออกแปดหกหนึ่งนะ ขออนุญาตลบนะครับ แปด หกหนึ่งนะครับ หลักร้อยเป็นเลขแปด ครับแล้วก็มาดูงวด วันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนอ่าโทษทีกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งนะครับ หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นศูนย์ห้าสี่ เลขหน้าครั้งที่สองนะครับเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ด หลักร้อยสองครั้งนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับแปดบวกแปดได้สิบหกนะครับศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ งวดวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเก้านะครับได้ตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับจากนั้นบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าคงที่ได้หกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เก้าหนึ่งหก ครับทีนี้ก็มาดูสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองนะครับอ่า ใช้นะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับมีตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งอยู่ตัวเดียวเป็นหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับห้าบวกห้าได้ศูนย์ สูตรที่สองนะครับสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับจากนั้นบวกสองคงที่ได้ห้านะครับห้าบวกสามคงที่ได้แปด สามตัวบนนะครับออกแปด ห้า สามเข้าที่เลขห้านะครับหลักร้อยบน อ่ะมาดูงวดต่อมากันเลยนะครับได้เก้าหนึ่งสี่นะครับสามตัวบนออกสี่ สอง สี่เข้าที่เลขสี่นะครับหลักร้อยบน งวดต่อมาได้สอง สี่ เจ็ดนะครับสองอ่าสามตัวบนออกสอง เจ็ด ศูนย์เข้าที่เลขสองหลักร้อยบน งวดต่อมาเจ็ด เก้า สองนะครับสามตัวบนออกเจ็ด แปด เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมาศูนย์ สอง ห้านะครับสามตัวบนสอง เจ็ด สองนะครับเข้าที่เลขสองหลักร้อยบน งวดต่อมาศูนย์ สอง ห้านะครับเข้าที่เลขห้าหลักร้อยบนห้า เจ็ด เก้านะครับ งวดต่อมาสี่ หก เก้านะครับสามตัวบนเก้า เจ็ด สองเข้าที่เลขเก้าหลักร้อยบนนะครับอ่ะมาบวกงวดที่ผ่านมานะครับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับได้สาม จากนั้นบวกด้วยสองคงที่ได้ห้านะครับห้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปด หก หนึ่งนะครับ หลักร้อยบนเป็นเลขแปด ชนกันนะครับ กับ สูตรที่ผ่านมาสองสูตรนะ งวดนี้นะครับใช้สองสูตรพอนะไม่ต้องใช้มากนะครับ สูตรถ้าเดินนะก็ เข้าแน่นอนนะครับถ้าไม่เดินก็หลุดก็ว่ากันไปนะครับอ่ะ มาดูสูตรที่สองในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับ หก เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่ง เจ็ด รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ รางวัลเลขหน้าครั้งที่สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง หก หก แปด ใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เป็นหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับ จากนั้นก็บวกกันนะครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าบวกแปดได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกหกได้เท่ากับสามสิบเก้า ได้ตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับ บวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสามคงที่ได้เท่ากับสี่ ครับก็เอาสองสูตรมาชนกันนะ ร้อยบนนะครับในงวดนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเก้าหนึ่งหก สูตรที่สองนะครับเป็นเก้าหนึ่งสี่ ตัวเลขที่ชนกันนะครับทั้งสองสูตรเป็นเก้ากับหนึ่งนะครับเด่นนะครับเก้ากับหนึ่งรองหกกับสี่นะครับ วันนี้ต้องนะครับ วิเคราะห์นะครับตัวที่ชนและก็ตัวที่ไม่ชนนะครับในงวดนี้ มีโอกาสที่จะมานะครับในตัวที่ไม่ชนนะครับมากกว่านะถ้าสูตรนะครับ เดินต่อก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลักร้อยบนก็มีสี่ตัวนะครับเท่านี้นะเลือกตัวที่ชนสองสูตรหรือว่าไม่ชนนะครับ ก็เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ